แฟนๆลุ้นตัวโก่งดาราสาวช่อง7คนนี้ห่างจอไปนาน ล่าสุดจะไม่ต่อสัญญาแล้วอีกหนึ่งนักแสดงสาวชื่อดังสังกัดช่อง7อย่างหยก-ธัญยกันต์ ธนกิจธนานนท์โดยเราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้านมีแฟนคลับชื่นชอบและติดตามมากมายนอกจากนี้เราสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเธอได้จากอินสตาแกรม @หยกธัญยกันต์อีกด้วยซึ่งสาวหยกห่างหายจากจอแก้วไปนานไม่รับงานละครแฟนคลับต่างบอกคิดถึงและหลายคนก็ต้องตกใจอีกครั้งเมื่อทราบว่าปีนี้สาวหยกจะหมดสัญญากับช่อง7แล้วและอาจจะตัดสินใจเป็นนักแสดงอิสระซึ่งงานนี้สาวหยกจะตัดสินใจเป็นนักแสดงอิสระจริงหรือไม่อย่างไรรอเจ้าตัวออกมาพูดเองอีกครั้งนะคะ